ทุกคน อันนี้คือหลังสุดท้าย เฮาสิไปเสิร์ฟหลังสุดท้าย ปลาเข็ง
ว้า
นี่จ้าทุกคน
ฝนตกมันยุบ
ปาด มาฮอดถຽງແລ້ວກະສາວແອ່ນກະໄດ້ຢູ່ສ່ຳນີ້ແຫຼະ ປາມັນຍັງມີເຍີເນາະທຸກຄົນ. ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ຂ້ອຍຊິພາທຸກຄົນໄປເຊີເບັດ ແລ້ວກະມາໂຊນສາວກີ້ເນາະ ແລ້ວກະສາວແອ່ນ ທຸກຄົນ ຂ້ອຍໄດ້ມາໂຊນເຂົາຢູ່ເຮືອນເຂົານີ້ນະ ເຮັດເພີ
ຂຸດຈິກກະເດີນ.
ນີ້ທຸກຄົນ ອັນນີ້ກະຈິກກະເດີນເນາະ ເຍີທີ່ເຮົາຊິເອົາໄປເຊີເບັດ. ຕົວໃຫຍ່ອີ່ຫຼີ. ດຽວເຮົາເບິ່ງຂຸຍມັນ. ນີ້ທຸກຄົນ ອັນນີ້ກໍຄືຂຸຍຈິກກະເດີນ. ໂອ້ຍ ມັນຖົມໝົດເລີຍນີ້ນີ້. ໂອ້ຍນະ ອັນນີ້ນະຈິກກະເດີນ ອັນນັ້ນນະ ຈິກກະເດີນ ພີ່ເດີວ່າ ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນນະ ຈິກກະເດີນລະລາບໍ່? ໂຕນີ້ເປັນຈິກກະເດີນ ມີແມ່ນຈິກກະເດີນກ້ອມເນາະທຸກຄົນ.
ຈິກກະເດີນໄວ
ຈິກກະເດີນໄວ.
ຂະໜາດເອີຍ ທີ່
ຄົນ ຈິກກະເດີນເຮົາຂຸດມາແລ້ວແລ້ວ ເຕັມໂຕ ເອົາໄປເຊີໄປລຸ້ນນຳກັນເນາະທຸກຄົນ. ຝົນຫາກະຕົກ ຈັກຖືກມີຖືກປາກະ ນີ້ຄືເບັດເຮົາເນາະ. ປີນີ້ທັນໄດ້ເຫຼົາທຸກຄົນ ເບັດກະເລີຍບິໄດ້ຫຼາຍ ໄດ້ໜ້ອຍໆໜຶ່ງ ຈັກຫຼັງກະບິໄດ້ນັບເບິ່ງເລີຍ. ນີ້ກະໄດ້ອອກມາຮອດທົ່ງນາແລ້ວທຸກຄົນ.
ໄດ້ກິນລາບເຂົ້າເດ້ເນາະ ໜ້າເພິ່ນມີເຂົ້າ
ໜ້າເຂົາອັນນັ້ນເດ້
ໜ້າເພິ່ນ
ໄວ້ ໄວ້ ຝົນຕົກມັນຍຸກຢູ່.
ປາດ ມາຮອດຖຽງແລ້ວກະສາວແອນກະທຳການເຊືອດເຫຍື່ອ <laughs> ປາ. ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງຊິໄປເສບເບັດເນາະທຸກຄົນ ເສບເບັດແລ້ວກໍເອົາໄປເຊີ.
ທາໜັງເນາະ ອຸ້ຍ <laughs> ມັນຊ້ອນ.
ເອົາດີໆເດີ ປັກມືໄດ໋.
ລະດັບນີ້ລະພໍ
ທີ່ແກເດີນກໍມີແຕ່ກະຕຸກພີ່.
ຖ້າກໍເປັນຢູ່ໄດ້.
ຫຍາດເບັດດຽວລະ. ນີ້ທຸກຄົນ ນີ້ຄືແລ້ວລະ ປັນດຽວຄົນລະ 10 ຫຼັງເນາະທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າສາວກີ້ຫາໄດ້ເກົ້າຫຼັງ ກະໄປເບິ່ງນຳກັນເນາະວ່າເພີຊິໝານຫັ້ນນະ ໄປເຊີເບັດແຂ່ງກັນ.
ອັນນີ້ 10 ຫຼັງເນາະ
ສາວກີ້ເກົ້າຫຼັງ ສາວແອນ 10 ຫຼັງ ໄປເບິ່ງນຳກັນເນາະທຸກຄົນ. ລຸຍ ຜູ້ເລີຊິໝານ.
ໂອ້ ເຈີດ້ານນີ້ເດ້. ເຈີເຂົ້າມາປ້າອ້າວ.
ຕອນນີ້ກໍເລີ່ມລົງມືແລ້ວເດີ ຕ່າງຄົນກໍຕ່າງຈື່ເອົາເດີ ເບັດເພີເບັດມັນເດີ. ອັນນີ້ຄືຂັ້ນຕອນຄ່ອຍເຊີເນາະທຸກຄົນ. ໄປເບິ່ງນຳກັນເນາະວ່າເພິ່ນຊິໝານມື້ນີ້.
นี่ทุกคน อันนี้คือหลังสุดท้ายค่ะ สิไปเจอหลังสุดท้าย
หลังสุดท้ายลิ้นโตน้อยนึงค่ะ
หมู่จะมาเอาแล้วเนาะ เรียบร้อย
มันสิหมานอยู่เนาะ
ต้องหมาน ต้องหมาน ต้องมีความหวังหั้นนะ คือเฮาได้ขึ้นมาท่าอยู่เถียงเนาะทุกคน จักหน่อยจังลงไปเบิ่งอันปลากะ จักถือมิถือ แต่ว่าเฮาสิตำมะฮุ่งกินข้าวง่ายก่อน เพราะว่าตอนนี้ก็หิวข้าวละ สิไปล้างมือนี่ หลังจากบ่ายจิกเดินล้างมือด้วยมะนาวก่อนทุกคน
นี่เนาะทุกคน อันนี้เฮาก็สิล้างมือเนาะ หลังจากขึ้นมาแต่เซอร์เบส
นี่แต่เขาอันอีผ้า ขับผ้า เห็นบ่อีผ้าละมาตอนดอกอีหมอ เจ้ย มีเป็นนั้น แล้วก็ให้มันจื้อดิ เมื่อกี้จะเชื่อว่าตัวอานั้นนั้นนี่
ตอนนี้ก็คือเริ่มลงมือเนาะทุกคน ลงมือตำหมากหุ่ง
ค่ะ
ตำแซ่บๆ เด้อกี้
จัดไป ลองฝีมือ
เอามีเผ็ดไปเลยได้ยันเผ็ด <laughs> จักไวๆ เอ็น ไวๆ ไวๆ หิวข้าวแล้ว ไวๆ
จัดไป
อื้อหือ ว่าบ่เผ็ด มีแต่มาเผ็ดทั้งหมด
ไปซื้อไปได้ไป
คลิปนี้ค่อยสบายทุกคน เป็นมือกล้อง นั่งท่ากินอย่างเดียว <laughs> แต่ละแซ่บหิวข้าวอยู่ซ้ำ
นี่
น้ำลายไหล
สาวเต้เขียวแอลลำนี้
ป้าแต่งกันหน่อยบักใหญ่นะ
มาสงสาร
ใหญ่อีกว่าเลยเห็น
ซิมมึงดูบัดนี้
แซ่บบ่
ซิมมันเด้อ
น้ำลายไหลเด้
ทันได้กิน
<laughs>
อืม
เป็นอะไร
แซ่บ
แซ่บ
ของกินง่าย สุดยอด จำแจวพร้อมได้ นี่
มาเด้อทุกคนกินข้าว
มาเด้อทุกคนกินข้าว
ตำมะฮุ่ง ตำมะฮุ่งมาง่าย อืม แซ่บ แซ่บ อืม
แซ่บทุกคนมาเด้อ
มือกองน้ำลายไหล แซ่บบ่แซ่บตอนนี้12 โมง
จักแซ่บย้อนเยอะข้าวหรือย้อนไปเลย
ให้กินแบบ แซ่บละ อืม
มาเด้อทุกคนมากินข้าวเด้อกินข้าวนำกันเด้อกินกับตำมะฮุ่ง นี่ สุดยอดทุกคนตำมะฮุ่งฝีมือสาวกี้ ตอนนี้ค่อยกะลงไปยามเบ็ดจ้าทุกคน
โอ้ นี่ทุกคน ปลาคอ
พี่เลือตัวใหญ่กันเลย
เดี๋ยวออกกัน น่าสิเนาะ คนเก้าหลัง เอ้ย
โอ้ไปได้เสือ
เล่มันไปใช่ไหม
มันชื่อเบสอะก็เอาลงเอียน หาได้แล้ว
ไปรู้แล้ว
ขั้นตอนการงมปลารู้แล้วนะทุกคนนะ
มันเข้ามันเป็นหูกระปู นี่นะ
จกชัว
หูกระปู กระปู
กระปู เลิกตีพิมพ์
ลวดลวดสิ โอ้ เยอะตัวเนาะ
ก็เยอะ แต่มันเอายากเลย
ปลาลุแล้วปลาลุแล้ว นี่คือ
ว้าว พี่มาเนี่ย พี่ท่าเลยพวกท่าเลยพวกพี่มึงเอาไม่ได้เลยท่าไป ไม่
ตายเลย
โอ้นี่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 โอ้มึงเนาะ โอ้
ดูชีวิตแน่ เอาปลารู้แล้ว
ตัวการด้วยนะ
มันกลัวด้วยแล้วโจ
สกี้มาอะไรเนาะ
นี่ทุกคนตัวที่สาม
พี่ผ่านกระปุก
เออ
ตัวที่สามเนาะ เอาเนาะเนาะ โอ้นี่ล่าสุด นอนเว้นลืมตื่น ยังครึ่งหนึ่ง อันนี้คือเบ็ดสาวฟิล์มเนาะ หลังสุดท้าย ป่าทึ่ง ว้า นี่
ทุกคนถึงอีแล้ว เบสจ็อกกี้
หมานใช่ไหม
ว้าวตัวใหญ่เลยจ้ะ
เออ
สาวฟีมได้ปลาดุกเนาะตอนนี้กับเฮาสิพาไปเบิ่งสาวปลาสาวฟีมกันเนาะ
อย่าพาไม่พี่
ปลาสาวกี้
เบสจากที่ เบ็ดหมานนะ เออมันจริงๆเนาะ มาเอาเป็นด้วยวะ
นี่ทุกคน
มีเห็น <laughs> ปลาดุกบัง เบ็ดเสาเอ็นมันจะได้วะ ว้ายนี่ทุกคน
นี่ทุกคน
อันนี้คือเบ็ดเสาเอ็นมานี่ได้ตัวแรก <laughs> เอ๊ะ ถ้าจะออกเป็นด้วยวะ
ปลาเข็ง
ว้าว
ปลาเข็งทุกคน นี่จ้าทุกคนถึกอีกแล้วปลาคอน้อย ว้าว ฝนกระตก ปลาคอกับป่ามีเยอะกินเบ็ดไปเลยเนาะทุกคนฝนกระตกน้ำกระหลายฮะนะ นี่จ้าทุกคน ปลาเข่งน้อยทุกคน นี่ถึกอีกแล้ว ปลาคอน้อยทุกคน ปลาคอปลาคอปลาคอทุกคนปลาคอ ก็ <laughs> นี่ ນີ້ທຸກຄົນ <laughs> ໄດ້ມາອີກແລ້ວ. ເສຍດາຍແຕ່ວ່າປາຖືກເບັດມັນຈະຕາຍງ່າຍເນາະທຸກຄົນ. ໂຕເລີອັນກືນເລິກໆຫັ້ນນະ ກິນຈິກກະເດີນ ຫຼືວ່າກິນເຫຍື່ອເລິກກະຊິຕາຍ. ສາວແອນກັບສາວກີ້ເມືອກ່ອນເນາະທຸກຄົນ. ຂ້ອຍກະທັນໄດ້ເມືອ ພໍດີວ່າອັນປາຍັງໄດ້ມີຫຼາຍ ກໍເລີຍເຊີຕໍ່ເນາະທຸກຄົນ. ດຽວຊິເອົາປາອັນໂຕທັນໄດ້ຕາຍຂຶ້ນຂັງໄວ້ ໂຕເລີຕາຍແລ້ວກະປະໄວ້. ນີ້ທຸກຄົນ ປາເຮົາກະຕາຍຄະລຸຄະໂລຢູ່ ໂຕນີ້ຊິທັນໄດ້ຕາຍ. ລົງໄປຢາມກັນຕໍ່ທຸກຄົນ. ຄົນ ເບັດຫຼັງນີ້ນະ ຢູ່ແຕ່ພຸ້ນ ກ່ຽວກົກ ກ່ຽວກົກເຂົ້າເລີຍ. ອຶບ ມີບໍ່ນີ້? ອຶບ ວ້າວ ໄດ້ເສີຍທຸກຄົນ. ນີ້ທຸກຄົນ ມັນກິນນະຢູ່ເລິກໆ ນີ້ ກິນຢູ່ຕາໃນພຸ້ນ. ແບບນີ້ຫາບໍ່ລອດ ປານະຕາຍທຸກຄົນ ເພາະວ່າກວ່າເຮົາຊິເອົາອອກມາໄດ້. ວ້າວ ຕອນນີ້ກະຕອນຄ່ຳໆເນາະທຸກຄົນ. ດີ ປາເຂັງນ້ອຍ.
นี่ทุกคน ปลาเข็งน้อย นี่ทุกคน เบ็ดกะสิหักละ คือเลิกบ่ว่าปลาเข็งนี่ นี่ อุ้ย ได้แล้วทุกคน นี่ ปลาค่อน้อย เอ้ย ตัวนี้มันกินบ่เลิกทุกคน นี่ ว้าว ฮ้องยาขึ้นมาทุกคน นี่ นี่ทุกคน ไป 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 ปลาค่อน้อย ปลายังมีเยอะทุกคน ได้แต่ละโตก็มีแต่โตน้อยๆ นี่ เฮ้ย ถืกอีกแล้วทุกคน ถืกอีกแล้วทุกคน ข้อยเห็นปลาถืก อึ๊บ นี่ ได้อีกแล้วทุกคน อู้ ตัวนี้กินเลิกแฮง ตัวน้อยอีกแล้วทุกคน อันนี้ก็คือเบ็ดที่ร่อนเนาะ เหยื่อหมด เดี๋ยวเฮาไปยามอีกเทื่อนึงสองเทื่อแล้วก็เมือทุกคน มาเบิ่งหลังนี้นำกันทุกคน มาลุ้นเบิ่งนี่ ยอกๆ อยู่ เหยื่อซำเลอ อึ๊บ <laughs> ตัวน้อยๆ คือเก่า <laughs> เอาขึ้นไปทางหลังเลยทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วเนาะทุกคน ข้อยก็สิไปยามเบ็ด แล้วก็ฮื้อเบ็ด แล้วก็เมือเนาะทุกคน ก็ไปเบิ่งนำกันเนาะ ยามบาดสุดท้ายมันละได้บ่ หรือว่ามีได้ ก็ไปลุ้นนำกันทุกคน ถืกกะปูทุกคน ตอนนี้ก็คือเฮาฮื้อหมดแล้วทุกคน มีได้จักโตเนาะบาดสุดท้าย ตอนนี้เฮาก็เมือเนาะ ค่ำคักละ เมือ เมือทุกคน ภาพมาตอนนี้ฮอดเฮือนแล้วทุกคน ฮอดเฮือนก็คือแบบว่ามืด มืดคักเลย เดี๋ยวสิเฮอเบิ่งปลาทุกคน
จ้าทุกคน ผลงานของมื้อนี้ ได้อยู่ส่ำนี้แหละ ปลามันยังมีเยอะเนาะทุกคน
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปแหน่เด้อ ไปกันเลย บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า